วันนี้เราก็จะมาชิมไวน์ขาวกันนะคะ ไวน์ขาวเนี่ยก็เหมาะสำหรับอากาศประเทศไทย เเราดื่มไวน์ขาวเนี่ยที่อุณหภูมิเนี่ยน้อยราวๆสิบสองนะคะ ไวน์ขาวเนี่ยที่เราพูด international variety เนี่ยนะคะก็จะมีสามตัวคือ Sauvignon Blanc นะคะถ้าเราไปอ่านหนังสือเนี่ยเขาอาจจะใช้คำว่า เอส บี Sauvignon Blanc นะคะ Riesling นะคะแล้วก็ Chardonnay นะคะทั้งสามตัวเนี่ย มีจุดกำเนิดมาจากยุโรปนะคะ Sauvignon Blanc เนี่ย เเราก็มีที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะปลูกมากนะคะส่วน Riesling เนี่ยอย่างที่รู้อยู่แล้วชื่อก็ยากใช่ไหมคะมันต้องเยอรมันเท่านั้นค่ะ Riesling ต้นกำเนิดมาจากเยอรมันนะคะ Chardonnay Chardonnay ต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยดูสีก็เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราชิมเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มจากอ่อนไปแก่เพื่อที่ประสบการณ์ลิ้นเราเนี่ยจะได้รู้ว่าโอเคนะอันนี้เป็นแบบนี้ถ้าเราไปเริ่มจากตัวไวน์ที่หนักกว่าเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ลิ้นเราเนี่ยชินกับความหนักๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย Sauvignon Blanc เนี่ย สีนะคะเราจะต้องบอกเป็น light straw straw นี่คือฟางนะคะแต่ a hint of green คือมีสีเวลามองไปเนี่ยรอบๆเนี่ยนะคะ จะมีเหมือนเขียวนิดๆอันนี้อันนี้สำคัญมากนะคะในการที่เราไปชิม blind tasting เนี่ย blind tasting นี่ไม่ใช่ว่าเราปิดตาดื่มนะคะ blind tasting นี่คือเราไม่เห็นขวดเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าขวดนั้นนี่คืออะไร Sauvignon Blanc เนี่ยเขาจะหมักใน stainless steel tank เพื่อที่จะรักษาความสดความสดนี่คือสดอะไรสดทั้งกลิ่นนะคะอโรมาที่จะได้มาแล้วสดทั้งรสชาตินะคะ นะแล้วเราก็ดม smell อ้าว Sauvignon Blanc เนี่ยมันจะออกเป็นแนวตระกูล citrus อะ ส้มมะนาวนะเกรปฟรุตคืออะไรก็ตามที่สดชื่นนะคะเนี่ยเหนื่อยๆมาเนี่ย Sauvignon Blanc เนี่ยเหมาะที่สุดเลย Sauvignon Blanc เนี่ยควรจะดื่มตอนที่สดชื่นนะคะควรจะดื่มจริงๆแล้วเนี่ยคะปีต่อปีนี่ดีที่สุดนะคะสมมุติว่าปีนี้สองพันยี่สิบใช่ไหมคะก็คือเก็บเมื่อสองพันสิบเก้า ช้าสุดเนี่ยสองพันสิบเจ็ดต้องดื่มละหมายความว่า Sauvignon Blanc ที่เขียนที่ขวดว่าสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเราต้องดื่มแล้วนะคะไม่งั้นมันก็จะสูญเสียความเอกลักษณ์ความสดชื่นของเขาไปนะคะส่วนอาหารเนี่ยที่อยู่ด้วยเนี่ยเป็นไงคะเราดูแล้ว ก็ต้องเป็นอะไรที่เนื้อเบาถูกไหมคะถ้าเป็นปลาเนี่ยก็เป็นปลาที่เนื้อเบานะคะไม่ใช่แบบไม่ใช่ปลาเนื้อแน่นอย่างสมมติว่า เอ่อ snowfish ไม่ได้แซลมอนไม่ได้ก็เป็นอะไรที่เบาๆเนื้อไก่ก็ได้ นะคะอะไรที่เบาๆเข้าไว้นะคะก็จะบอกเขาเพราะว่า การที่เรา pair อาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยมันก็เหมือนเราคบเพื่อนนะคะ คือมันก็ต้องไปด้วยกันได้ ไม่ใช่ว่า ไวน์แรงกว่าอาหาร หรืออาหารแรงกว่าไวน์เนี่ยมันก็เหมือนมีเพื่อนน่ะซึ่งแบบว่าชอบแกล้งเราเสมอๆอ่ะคือคบไปก็เจ็บนะก็ไม่เอาดีกว่าใช่ไหมคะก็ไม่สนุกเพราะฉะนั้นเขาต้องไปกันได้เขาต้องกลมกลืนกันนะคะมันก็ต้องส่งเสริมกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ enjoy กับ Sauvignon Blanc นะคะขอบคุณค่ะ สำหรับท่านที่สนใจ